ถึง PERSES ทุกคนนะฮะเอ่อพวกเรา Perses รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่คนให้ความสนใจพวกเรามากขนาดนี้ แล้วก็ให้ความรักพวกเรามากมายขนาดนี้นะครับผม พวกเราขอกราบขอบคุณ งามๆหนึ่งทีครับผมสำหรับการซื้ออัลบั้มในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เอ้ยยังไม่ได้ประกาศนี่นะ <laughs> เราจะมีจัดมินิคอนเสิร์ตแล้วก็แฟนไซน์ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีนะครับผมแล้วก็
อ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ รู้สึก ตื้นตันครับผมแบบรู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มา ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่ามาดูที่นี่ก็ตามนะครับผมรู้สึกแบบว่าแบบขอบคุณมากๆแล้วก็พวกเราทำเต็มที่มากๆแล้วก็อยากจะส่งความรักให้กับทุกคนมากๆจริงๆครับผม
อ่าครับ
ขอบคุณมากๆ
เหมือนจากจุดเริ่มต้นของ PERSES จนถึงวันนี้มันไต่ระดับสูงขึ้นมาเรื่อยๆมาสูงขึ้นมาเรื่อยๆความรู้สึกเราหลังจากที่ว่าเออเริ่มประสบความสำเร็จแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกเองครับเพราะว่าพวกเราเองก็ยังเดบิวต์ไม่ถึงหนึ่งปีเลยตอนนี้เราก็พยายามที่จะฝึกฝนตัวเองอย่างหนักแล้วก็ทำโชว์ให้ทุกคนออกมา
อ่าฮะ
ประทับใจ
ดูประทับใจใช่ครับก็ซุ่มซ้อมทุกวัน
ล่า ล่าสุดที่ไปที่ปล่อยอัลบั้มออกมาก็หมดเกลี้ยงไม่มีให้ได้ซื้อกันเลย
ครับ
ครับผม
ก็ดีใจมากๆครับที่
ไม่ได้ซื้อกันเลย
ดีใจไหมคะ
เรียกคืออะไร
ใช่ครับ
ที่มัน เออ
ดีดีใจครับ
แล้วก็มีคนแท็ก
เออรู้สึกไงบ้าง
มีแฟนคลับแท็ก story มาอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าชอบเหมือนกัน
เออ
แล้วก็เราก็มีทำ reaction
ใช
แบบเปิด
่
บล็อกไปใช่
unbox
ก็
ครับ
ใช่
แล้วก็แบบว้าวมากๆครับ
จริงๆ
ก็ขอบคุณมากๆครับที่ support พวกเรา
พวกเราค่อนข้างจะแบบว่าแอบตกใจนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากครับตั้งแต่แบบว่าคือพอเราแบบ
เร็วมาก
เอ่อปล่อยปล่อยออกไปไงครับก็คือใช่ปล่อยให้
ปล่อยให้ pre-order
pre-order ปุ๊บก็คือเหมือนมันแบบว่าเห็นทุกคนว่าแบบเออ
run ตลอดใช่
ใช่ ใช่
tag story มาว่าสั่งไปแล้วนะสั่งไปแล้วนะอะไรเงี้ยแบบเยอะ
สั่งไปแล้ว
ความไวเป็นของปีศาจ
มาก
ได้ได้ข่าวไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมที่หมด
ใช่
ใช่
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็ใช่ครับ
มันครึ่งชั่วโมง
จะจะเห็นมีคนยังไม่ได้ไง
จะเออจะ
ใช่ตอน
จะ
เพิ่มไหม
นี้
มีเพิ่มไหม บอกพี่พี่สิ
ก็ ตอนตอนนี้ก็เหมือน
จริงๆก็ยังคุยกับทางค่ายอยู่ครับผมว่ามันใช่ต้องรออัปเดตจากทาง
ใช่ครับคุยกันอยู่
อืม
ค่ายครับ
อืมใช่ครับ
เพราะคนคนที่ยังไม่ได้ก็มีอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ จริงๆเราก็อยากให้คนทั้งโลกได้เหมือนกันนะใช่
จริงๆ ใช่อยากให้ทุกคนได้มากๆเลย
เออ
ครับผม
เออแต่ดีใจที่แฟนแบบ support กันเยอะขนาดนี้เออ
ขอบคุณครับผม
ครับ
อยากบอกอะไรแฟนมาก
ช่วงนี้ก็แบบอยู่ในช่วงการซ้อมอยู่ครับที่แบบพวกเราเตรียมโชว์แล้วก็มีโชว์ใหม่ๆที่พวกเราแบบออกแบบออกแบบกับทางค่ายเลยครับแบบคิดโชว์แบบภาพรวมด้วยกัน
ใช่ครับ คือ ใช่ จะบอกว่าโชว์ที่จะเอามาโชว์ก็คือเป็นโชว์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นเลยสักโชว์ นะครับในประเทศไทยอ่าครับผม
จะบอกจะแหวกมาแหวกเลย
มาแหวกเลย
ก็ต้องรอติดตามครับ
อาจจะโจ๊ะก็ได้
Proud to present แต่ว่าอย่าคาดหวังมากเราไปดูด้วยความความ enjoy ดีกว่า เราไปดูด้วยความ enjoy กันดีกว่าครับผม
รับรองว่า enjoy มาก
คนดู enjoy เราก็ enjoy ครับ
เรา enjoy อยู่แล้วครับ
คอนเสิร์ตตัวเองก็จะมีแล้วเดี๋ยว festival ต่างๆ music festival ก็จะขึ้นด้วย
โอ้
ใช่ครับผม
ช่วงท้ายปี
ช่วงท้ายปีเกือบทุก festival ก็จะมีพวกเรา PERSES ขึ้นไป perform เกือบทุกเวทีเลยครับ
ใช
จะจะซ้ำไหมนะหรือว่าจะแบบต้องโชว์แหวกทุกทุกทุก
่
festival
เอ่อ
พวกเราพยายามทำให้ไม่ซ้ำมากที่สุดครับผม
ครับ
เออ
อาจจะเป็นการยิ้มบ้าง ไม่ยิ้มบ้าง
อาจจะแบบเอ๊ะ
เออ
บ้างเออ
อ้าวโชว์มาแล้วนี่
อ่า อาจจะ
เออ
ad-lib ใหม่บ้าง
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนเมโลดี้เฉยๆอะไรอย่างงี้
ครับ
แต่เราก็จะพยายาม
โอเคครับผมใช่ครับพยายามครับผมเราเตรียมตัวอย่างดีครับ
ครับพยายามอยู่ครับ